สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะเนาะ ยินยังอยู่ในชุดเก่าล่ะค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้ถ่ายแล้วก็สิเล่าประสบการณ์ให้ฟังอยู่นะคะ ค่ะมื้อนี้สิเว้าเรื่องเฮามีสองพาสปอร์ตสองสัญชาติเนี่ยเฮาสิเฮ็ดแนวใดค่ะเฮาสิใช้แบบใดดีเนาะค่ะเนาะ ดิฉันก็ถือสองสัญชาติค่ะ ถือถือสองพาสปอร์ต พาสปอร์ตอังกฤษกับพาสปอร์ตไทย แต่ว่าเดี๋ยวนี้พาสปอร์ตไทยเบิดอายุค่ะ กลับไปเมืองไทยนี่ล่ะสิไปเฮ็ดใหม่ บ่อยากไปต่ออยู่ในลอนดอนอยู่ในสถานทูตไทยก็มีอยู่ค่ะเนาะ แต่ว่าบ่อยากไป ช่วงนี้มันก็ต้องรอคิวยาวเลยจักหน่อยค่ะ แต่ช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าอันอันพาสปอร์ตอังกฤษก็ต้องรอเป็นสองเดือนเด้อค่ะเด้อเทื่อสิได้เพราะว่ามันคนก็มาอัดอั้นกันหลายในช่วงโควิดเนาะแต่ช่วงนี้เขาเปิดแล้ว ทุกคนก็อยากเฮ็ดมันก็หลายค่ะไผก็อยากออกเที่ยวค่ะ เขาอัดอั้นไว้นี่สามปีแล้วเนาะ ทุกคนก็อยากเที่ยวอย่างหยังช่วงนี้ก็อาจสิรอคิวยากค่ะ แต่ว่าพาสปอร์ตไทยอีฉันก็กะว่าสิไปเฮ็ดอยู่เมืองไทยเนาะตอนไปเนาะค่ะเนาะ ถือสองพาสปอร์ตใช้แนวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาเริ่มต้นจากเราออกจากประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะเราก็ใช้พาสปอร์ตอังกฤษค่ะ ถ้าเราพาสปอร์ตไทยเราไปใช้ตอนเราเข้าเมืองไทยค่ะ อยู่ตม.ไทย ตม.อังกฤษเราใช้พาสปอร์ตอังกฤษค่ะ ตม.ไทยอยู่เมืองไทยอยู่ airport ไทยสุวรรณภูมิเราใช้พาสปอร์ตไทยค่ะพอตอนเราสิออกจากเมืองไทยเราก็ใช้พาสปอร์ตไทยอีกค่ะ ตอนออกพอตอนเราสิเข้าอังกฤษเราก็ใช้พาสปอร์ตอังกฤษค่ะ แต่ว่าถ้าเราสิไปเที่ยวไสเที่ยวยุโรปหรือว่าเที่ยวประเทศอื่นเราก็ใช้พาสปอร์ตอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพาสปอร์ตไทยเราสิไปไสเราต้องได้ขอวีซา พาสปอร์ตอังกฤษเราบ่ต้องขอค่ะเรามีเงินเราซื้อตั๋วไปโลดค่ะ <laughs> ดิฉันไปเที่ยวอเมริกาก็ใช้พาสพาสปอร์ตอังกฤษค่ะ หรือเราสิไปยุโรปจั่งซี้เราก็ใช้พาสปอร์ตอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ง่ายง่ายค่ะ มันก็ดีอย่างหนึ่งจั่งซี้ค่ะ เว้าถึงคนที่บ่ทันได้อั่นพาสปอร์ตอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ถ้าคุณเดินทางกับผู้บ่าวคู่หมั้นกับอั่นสามีคุณเนาะ คุณก็เข้าช่องธรรมดา มากับเขาก็สิเข้าช่องธรรมดา เขาก็สิถามว่าคุณมากับ partner คุณบ่ค่ะ ก็คือมากับญาติพี่น้องเดินทางมากับนี่เราก็เข้าช่องเดียวกันเลยก็คือตอน คือฝรั่งไปไทยเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชายไปไทย คุณผู้ชายก็ไปเข้าช่องธรรมดาเนาะมีสันมาพี่มาพี่แล้วบ่ต้องเธอบ่ต้องไปต่อคิว มันต่างชาติมันคิวยาวเพื่อสิได้เนาะค่ะเนาะ มันสิได้บ่ฝรั่งวะได้ได้ได้มามา อันนี้ โอ้เนี่ยเขาคุณชายก็ยามเลยค่ะ <laughs> บัดนี้ก็บ่ไปต่อคิวนั่นอีกเลย เพราะว่าคิวต่างชาติมันสิยาวเนาะ ก็เฮาบ่ต้องเข้าอันช่องธรรมดา เฮาก็ไปสแกนออกเลยค่ะ แล้วเมืองไทยรู้สึกว่าจั่งใดฮึ เฮารู้สึกว่าเฮาสแกนนิ้วมือหรือสแกนตาบ่ฮึ มันสิเปิดประตู เฮาก็ยังไปพ้อคนเพิ่นตรวจพนักงานเพิ่นตรวจอีกเนาะ แต่ว่าบ่บ่แน่ใจเด้อค่ะบ่ได้ไปโดนแล้ว แต่ว่าของอังกฤษก็ก็สิเป็นช่องเลยเฮาพาสปอร์ตเฮาไปสแกน มันก็เปิดให้เฮาไปเลยค่ะบ่ต้องมีคนมาสัมภาษณ์มาสแตมป์กึบกับกึบกับให้เฮาอีกค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็คือแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็คือเก่าค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ จะได้มีกำลังใจมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ